ถ้าความอยากไม่มากพออย่าร้องขอความสำเร็จค่ะ แมวบอกเลยนะคะ วันนี้เป็น Key Success ของชีวิตเลย ถ้าคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณต้องรู้ว่าคุณทำเพื่ออะไร คุณทำไปทำไม คุณทำไปแล้วใครได้ผลประโยชน์ในเรื่องนี้ คุณทำเพื่อใครทำเพื่ออะไรนะคะดังนั้นนี่คือแรงปรารถนาค่ะ ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณได้ คุณต้องรู้นะคะ ว่าวันนี้คุณทำสิ่งที่คุณทำอยู่เพื่อใคร อย่างบางทีเราต้องคิดว่าอ่ะถ้ามีลูกเหมือนแมวมีลูก แมวก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อลูกทำทุกอย่างเพื่อพ่อแม่ทำทุกอย่างเพื่อรับรับผิดชอบภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว เพื่อพาครอบครัวของเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม พัฒนาและยกระดับชีวิตเราให้ดีกว่าเดิม คุณเห็นไหมคะ นี่คือแรงบันดาลใจหลักของเรา บางคนค่าข้าวสารก็ไม่มี บางคนค่าน้ำมันรถยังไม่มีเลยที่จะออกจากบ้านค่าน้ำมันรถน่ะนะคะ บางคนค่าโทรศัพท์ไม่ได้จ่าย ค่าไฟไม่ได้จ่าย โดนตัดไฟ ไม่มีข้าวจะกิน โอ้สารพัด คุณต้องเอาปัญหาเหล่านี้มาเป็นแรงผลักดันค่ะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณเอง เพื่อผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จให้ได้ วันนี้หมดเวลาล้อเล่นกับชีวิตแล้วนะคะ คุณต้องเพิ่มความอยากให้มากพอ คุณต้องมีความทะยานอยากที่จะประสบความสำเร็จ ชีวิตฉันต้องหลุดพ้น ชีวิตฉันต้องสำเร็จเพื่อคนที่เรารักและคนที่รักเราค่ะ แมวขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อย่าลืมเพิ่มความทะยานอยากและเพิ่มความอยากให้มากพอ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ